มาเจ้า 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 วันนี้เสนอเมนูน้ำพริกแมงมัน ช่วงนี้ฝนตกแดดออก ฝนตกแดดออกนะเจ้า แมงมันก็ออก แมงมันนี่จะคั่วกิ๋นบ่ดาย หรือว่าเอามาต๋ำน้ำพริกจะอี้ก็เหมาะ จี่พริกเตรียมไว้หื้อเรียบร้อย จากนั้นเฮาก็มาลวกผัก มักผักหยังก็เอาผักหั้นมาลวก วันนี้ผักตี้เฮาจะลวกก็มีหน่อไม้ ยอดมะไฮ แล้วก็หน่อข่า อ๋อ แล้วก็มีบะเขือ แล้วก็ผักหนาม ลวกผักต่างๆ เตรียมหื้อพร้อม หรือว่าปี้น้องอาท่านใดตี้บ่ชอบผักลวกก็จะเนาะ ก็เอาเป๋นผักสดก็ได้เจ้า จากนั้นเฮาก็เอาแมงมันตี้เด็ดปีกเรียบร้อยมาคั่วอย่างสักหน้อย มาเดี๋ยวเฮาจะมาต๋ำน้ำพริกกั๋นเลย เกลือ หอมเตียม แล้วก็พริกตี้เฮาจี่ไว้ แม่กิ๊บบ่มักเผ็ดเนาะ ใส่พริกหนุ่มตี้มันแก่นใหญ่ๆ วันนี้บ่เน้นพริกเนาะ เน้นแมงมัน ใส่แมงมันลงไป ต๋ำแมงมันจ๋นมันละเอียดเด้อ พูดถึงแมงมัน ราคาเปิ้นก็ปุ้นเด้อ กิโลละ 1,000 2,000 ปุ้นเนาะ บ่ดีกิ๋นมันเน้อเจ้า มันแปง <laughs> แต่ก็เอามาต๋ำน้ำพริกจะอี้เหมาะ เรียบร้อยเจ้า แล้วก็แต๋วน้ำล้างครกลงไปเนาะ ตรื้อ หอมเซาะหอมซอดเจ้า คนๆๆๆ หื้อเข้ากั๋น อ้าว พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้า น้ำพริกแมงมันกับผักลวก มา มากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋น ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อเพจเอาหยังมากิ๋นแลงของเฮาตวยเด้อเจ้า สวัสดีเจ้า